ครับ น้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อสอนลาบครับ
เอาชื่อเล่นฮะ ชื่อเล่น
ชื่อเติ้ลครับ
เติ้ลนะฮะ น้องเติ้ลรู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมสอนสระผมอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือได้ประโยชน์นะครับ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงหลังจากจบการเรียนชั้นม สาม ได้ครับ
ชีวิตจริงของน้องนี่คือใช้ใช้
เป็นอาชีพครับ
เป็นอาชีพเลยนะฮะ ปกติสระผมให้ให้แม่บ้างไหมสระไหม
ก็ไม่ค่อยนะครับ
ไม่ค่อย งั้นลองเลยดีกว่านะ เป็นไงครับ แล้วทางพี่ๆกฟผแล้วพี่ๆทีมสมาคมช่างผมอะไรเงี้ยมาทำให้เราเรามีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็คือรู้สึกยินดีนะครับ ที่พวกพี่เขามาสอนให้ครับ
ครับ
เราจะได้เป็นในวิชาชีพนี้ด้วยครับ
อืม แล้วอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปอีกไหมฮะ
อยากนะครับ จะได้พัฒนาฝีมือต่อครับ
อืม แล้วอยากให้มีสายอาชีพอื่นบ้างไหม นอกจากการทำผมมีไหมฮะ
ก็อยากครับ
อืม เช่น เช่นอะไรฮะ
เช่น
เตะตะกร้ออะไรสานตะกร้ออะไรเงี้ยดีดีไหมสานตะกร้อ
กีฬาพวกเนี้ย ครับ
แล้ว อ๋อ แล้วงี้ อ่า เดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงพี่ๆกฟผนิดนึงฮะ ว่าความรู้สึก
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับโรงเรียนเรานะครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณน้องเติ้ลมากครับ ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่กับน้อง อ่า ชื่ออะไรฮะ น้องชื่อเล่นฮะ
ชื่อสอนค่ะ
ชื่อน้องสอนนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าเหยื่อของเรานะฮะ <laughs> อ่า ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้มีเพื่อนมาสระผมให้เรา
สบายอ่ะ
สบายมากเลยนะฮะ สบายเหมือนเราทำที่ร้านไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน มัน มันดีกว่าหรือมันแย่กว่า
ก็มันเหมือนกันนิดนึง
อ๋อ เอา เอายังไงเนี่ย <laughs> แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมโครงการพี่สอนน้องเนี่ย คิดไม่ออกอะฮะ เชิญฮะ
ก็รู้สึกเออ
ตื้นตันมากเลย อ่ะ ขอสามคำให้กับเพื่อนที่สระผมให้เราอยู่นะ
สบายมาก
สบายมาก อ่ะ คนสระอยากบอกอะไรครับ รังแคเยอะ อยากบอกอะไรฮะ
อะไรเดียบอกอะไรเดีย
เหามีไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเหา ไม่มีเหา เด็กรุ่นใหม่ไม่มีเหานะฮะ เห็บอย่างเดียวฮะ
ไม่มีไม่มี
ล้อเล่นล้อเล่นนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีฮะสวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอลค่ะ
น้องแอลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลอะไรครับ
กฤษณาค้ามสมุทรค่ะ
อยู่ชั้นไหนฮะ
มสามค่ะ
มสามทับ
สามค่ะ
มสามทับสามนะครับผม รู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้ครับ
รู้สึกดีใจนะคะที่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นที่ในโรงเรียนค่ะและอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆเลย
ฮะ ดีใจยังไงครับ มันมันทำให้มันมันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างครับ
ก็คือสามารถถ้าหากว่าจบไปแล้วไม่มีงานทำก็สามารถไปตัดผมได้ทำผมได้
อ่า คือถ้าตกงานก็เอาละเกาะตัดผมกินละทีนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วมีความคิดอยากจะเป็นช่างตัดผมไหมฮะหลังจากที่ได้เข้าโครงการเนี่ยครับ
มีค่ะ ก็ถ้าหากว่าจบไปแล้วไม่มีงานทำก็จะเปิดร้านของตัวเอง
อ๋อเปิดเปิดทุบบ้านทิ้งเปิดเป็นร้านเลยนะ
ใช่ทุบทิ้งเลย
อ่าอยากให้มีกิจกรรมอื่นอีกไหมครับที่มีประโยชน์กับเราอย่างนี้
ก็น่าจะมีมีค่ะ
อย่างเช่น
งานประดิษฐ์หรือว่างาน
อ๋อแสดงว่าเป็นคนชอบประดิษฐ์ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมปกติเรียนศิลปะได้เกรดอะไรฮะ
เกรดสองค่ะ
ได้เกรดสองนะฮะ นะครับ แล้วคิดว่า อยากจะอยากจะฝากบอกพี่พี่กฟผอะไรบ้างครับที่อุตส่าห์ นำโครงการดีๆอย่างนี้ให้เราครับ
ก็ขอบคุณนะคะที่บริจาคเงินมาช่วยพวกหนูอย่างนี้ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ศึกษาทางด้านการตัดผมทำผมให้มีต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องแอลครับขอบคุณนะฮะขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมในครั้งนี้ฮะ
ครั้งนี้
อ่ะ
ชอบค่ะ
ชอบยังไงครับ
ชอบค่ะ ชอบอ่ะ
ชอบชอบ
สนุกอ่ะเล่น
อ๋อทีแรกพี่กะจะไม่ถามชื่อน้องนะแต่ถ้าน้องตอบอย่างนี้บอกชื่อหน่อยดีกว่า ชื่ออะไรครับ
แป้งค่ะ
น้องแป้งชื่อจริงครับ
พัชราพรค่ะ
ครับผมอยู่ชั้นไหนนะฮะ
มสามค่ะ
มสามนะครับ คิดว่ากิจกรรมนี้ให้อะไรเราบ้างครับ
ให้อาชีพ
นอกจากได้แกล้งเพื่อนนะฮะ
ก็สนุกค่ะ
สนุกดีนะครับ ทำให้เรามีทักษะมากขึ้นไหมฮะตอนตัดผมหรือว่าตัดเป็นอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้อง
มีทักษะไหมค่ะไม่มี
อ๋อเราทำอะไรได้บ้างฮะตัดสระได
สระ
ปอก
ตัดผมชายค่ะก็ได้
สระสัตว์ใดนะครับ อันนี้ตัดให้ผู้ชายได้ไหมฮะหรือว่าได้เฉพาะผู้หญิง
ได้ผู้ชาย
ได้ผู้ชายด้วยนะครับตัดเป็นทรงนักเรียนนี่แหละครับ
ค่ะ
อ๋อ อยากให้มีกิจกรรมอื่นอีกไหมครับที่สร้างประโยชน์ให้กับเราอย่างนี้ครับ
อยากค่ะ
ครับ <laughs> อย่างเช่นกิจกรรมกิจกรรมไหนครับ
ก็
ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมให้โรงเรียนเนี้ยยังไงฮะ
ว่ายน้ำค่ะ
อ่ามีการว่ายน้ำ ครับผมแสดงว่าชอบว่ายน้ำ
ชอบ
อ๋อ มีความสนใจอยากเป็นช่างตัดผมไหมฮะ
มีค่ะ
มีนะครับสนุกดีนะครับผมสุดท้ายฮะอยากฝากบอกอะไรกับพี่ๆกฟผครับที่อุตส่าห์นำกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้เราครับ
ขอบคุณค่ะที่มีโครงการนี้มาค่ะ
ครับผม
ทำให้เด็กสามารถทำอาชีพได้ค่ะ
อ่า หมดแล้วนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแป้งครับขอบคุณครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับพี่สอนน้องที่โรงเรียนเทศบาลสี่
ครับ
ชวนะปรีชาอุทิศ
ครับ
ซึ่งภายใต้โครงการคนกฟผขอทำดีครับ
ครับผม
แล้ววันนี้โอกาสดีเรามอบวุฒิบัตรให้น้องๆเพราะว่าจบแล้ว
อ่า จบจบนี่คืออะไรครับ
ตัดได้
จบป หก
การเรียนไม่ใช่การเรียนตัดผมครับ
อ๋อ
มีทั้งตัดผมชายตัดผมหญิง
ครับ
ดัดดัดซอยแหมพูดผิดเลย
ได้หมดเลยฮะ
ได้หมดเลยครับ
โอ้ตายแล้ว
น้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ทำได้หมดเลย
ครับ สามารถชี้ได้ครับอย่าท่านใด
ฮะ
เดี๋ยวเราจะตัดเลยครับ
ตัดเลยแรนดอมได้เลยนะฮะ
ครับผม
ตัดได้ทุกทรงเลยเหรอครับ
อืม
ได้ครับ
โอ้
ก็ขอกล่าวต้อนรับนะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับรวมถึงโรงเรียนเสริมสวยกิษณานะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มามอบอุปกรณ์นะครับรวมถึงมาสอนน้องๆนะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพทางด้านช่างตัดผมในวันนี้นะครับโดยที่โครงการในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือนะครับจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับโรงเรียนเสริมสวยกิษณานะครับโดยมา ทำกิจกรรมนะครับโครงการฝึกอบรมและส่งเสริมช่างตัดผมนักเรียนนะครับโครงการพี่สอนน้องนะครับดังนั้นในวันนี้น้องๆได้รับประสบการณ์แล้วก็เรื่องของการตัดผมเรียบร้อยแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีก็จะมามอบเกียรติบัตรในวันนี้นะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมชายเปียถนอมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่ชวนะปีชาอุทิศนะครับได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนทุกคนในวันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมไม่น่าเชื่อครับพี่โอครับตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเจอช่างตัดผมที่เด็กขนาดนี้ครับครับ
ใช่ครับครับ
ผมคิดว่าเป็นทักษะหนึ่งที่สูงนะ
ใช้ได้นะฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ไม่ใช่ใครก็ตัดได้นะต้องฝึกฝนเรียนรู้
ครับ
ฝึกฝนฮะ
ฮะ
แล้วพอดีเด็กเขาตั้งใจเลยครับตั้งใจที่จะมาฝึกมาสอนตรงนี้ครับ
อืม พี่โอครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ทุกคนไม่ได้ทำกันเล่นๆฮะทุกคนเห็น
ครับ
แน่นอนนะ
น้องๆเขาตั้งใจทำกันมากนะฮะโดยมีพี่ๆช่างผมมืออาชีพเนี่ย
ครับ
มาช่วยสอนมาคุมดูแลกันอย่างดีเลยนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีการมอบใบวุฒิบัตรด้วยนะ
ใช่
ใช่ฮะ
เรียกได้ว่าจบไปเนี่ยเปิดร้านตัดผมได้เลยครับ
เออดูแบบจริงจังเลยเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะแหม
ครับ
และและที่ผ่านมาเราก็เอานักเรียนกลุ่มเนี่ยครับ
ครับ
ไปตัดที่ศูนย์หมู่บ้านเด็กที่ศูนย์ประเทศอะครับ
โอ้โห
โอ
ก็ออกหน่วยมาแล้ว
้
นี่คือน้องๆพวกนี้มีความสามารถมาแล้วมีประสบการณ์มาแล้ว
ภายนอกครับ ครับ ครับได้พาออกไปตัดให้น้องๆที่หมู่บ้านเด็กนะครับ
โอ้โห
ครับผม
โอ้โหใช้ได้นะฮะเป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ โรงเรียนอื่นๆนะ
โรงเรียน
ถูกต้องครับ
ฮะจะได้เอาเยี่ยงอย่างนะฮะแหมกิจกรรมดี
ถูกต้องครับ และที่สำคัญครับต้องขอบคุณโรงเรียนเสริมสวยกฤษณา
ๆอืมกฤษณาแล้วก็
แล้วก็ชมรม
โรงเรียนกฤษณา
ชมรมช่างผม
ช่างแต่งผมและเสริมสวยเทศบาลนครนครปฐมครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ยกฟผเนี่ยผนึกกำลังกับทั้งทางโรงเรียนชุมชนแล้วก็โรงเรียนเสริมสวยด้วย
ครับ โรงเรียนชุมชน ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าครบเลย
ครบเลย
ครับ
มาครับผม
ครับ
นะวันนี้ก็โอ้โห
แหมวันนี้เต็มอิ่มนะ
ได้บีมฮะ
แหมเป็นไงมัวแต่มองน้องสาวดิ
มองเมืองอะไรไม่ได้มองทำงาน
เออ
อ้าว
คุณน่ะ
รู้ได้ไงมองอยู่เหมือนกันนี่
เอ้าอยู่ด้วยกันน่ะ
เอ้ยรีบไปดีกว่าขืนอยู่นี้ตรงเดี๋ยวตรงนี้นานนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เปื่อย
เดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวความลับแตก
ครับ
ขอบคุณพี่โอมากครับวันนี้
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โหสละเวลาพาพวกผมสองคนมาตลอนทัวร์นครปฐม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
แหมโอเค
ไว้พบกันใหม่ครับกับคนกฟผขอทำดีครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หนุ่มทั้งสามคน
ครับ
อ่าพี่มีนักศึกษาฝึกงานมาหนึ่งคนครับ
โอ้โห นี่คุณ
นี่มันไอ้คนโรคจิตเมื่อเช้านี่
อ้าวรู้จักกันเหรอสองคนเนี้ย อืมงั้นพี่ฝากทันเลยก็แล้วกันนะ
เอา
ดูแลน้องเขาด้วยเขามาอยู่เราสองถึงสามวัน
อ๋อ
ดูแลเขาดีๆมีอะไรก็ให้คำปรึกษาน้องเขา
นี่คุณโรคจิต นี่คุณโรคจิต
จริงๆแล้วเนี่ย ผม ชื่อทัน ไหนลองเรียกดูได้ไหมครับเรียกเพราะๆว่า พี่ทันคะ
เนี่ยหมายความว่าไงอะ